สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1362 เมื่อเราอยู่ในสนามรบเราไม่ใช่พระราชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2510 สมรภูมิรบที่จังหวัดน่าน ในวันนั้นตชด.ได้รับบาดเจ็บโดยไม่มีหน่วยเหนือเข้าช่วยเหลือ เพราะอยู่ในพื้นที่อันตรายอย่างที่สุดยากแก่การเข้าถึง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงรับสั่งว่า ถ้าไม่เข้าไปทหารตำรวจตระเวนชายแดนของเราคงตายกันหมด รอรอรอ รอไม่ได้เอาคอปเตอร์ของเราขึ้น เพื่อไปรับทหารที่ได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวนี้ แล้วเสนาธิการล่ะ ก็เรานี่ไง ใช้ยศทางทหารตำรวจของเราสั่งการไปเลย เมื่อถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นดงกระสุน พระองค์ได้เข้าช่วยประคองพลร่มท่านหนึ่ง ซึ่งได้รับบาดเจ็บไปที่หน่วยพยาบาลโดยไม่ถือพระองค์ เมื่อกลับมาถึงฐานสมเด็จพระราชินีทรงบอกว่า เป็นการกระทำที่เสี่ยงและอันตรายมากๆ ทรงตอบว่าเรามียศทางทหารเราก็คือทหารคนหนึ่ง เหมือนกับพวกเขาในสนามรบเราไม่ใช่พระราชา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้